สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อ้อมจักรราชการ์เด้นนะคะ
ค่ะ
อ่าวันนี้มาจัดโปรโมชั่นอะไร
โปรหมดร้านค่ะ วันนี้โปรหมดร้าน
โปร โปรตีรถเก่ากับ
มาช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะคะ
ตีรถเปล่า
ตีรถเก่ารถเปล่ากลับบ้านค่ะ
ค่ะนะคะ เดี๋ยวจะแพ็คให้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะมาชมต้นไม้บ้านนี้กันนะคะ เราเริ่มกันที่เสน่ห์จันทร์เลยมากันด้วยเสน่ห์ล้วนๆวันนี้ดูสีสีเสื้อแม่ค้าสิ
เสน่ห์จันทร์นะคะ
โอ้โห
เลิศไหมคะเลิศไหม
โลดค่ะ <laughs> งามอีหลี
งามอีหลีเนาะ
อ่ะมาดูกันจ้า
อันนี้ค่ะ
เชิญคุณพี่
เสน่ห์จันดำค่ะ
เสน่ห์จันดำนะคะท่านผู้ชมค่ะดูนะคะไซส์ประมาณนี้นะคะกอแน่นๆเบิ่มๆกันไปเลยจ้ะ
ค่ะ
นี่นะคะ
สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ
สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ
ค่ะ
พี่พูดจริงปะเนี่ย
มีสองกระถางค่ะ
สามร้อยห้าสิบหรอ
มีสองกระถางนะคะ อ่าค่ะ
โอ้ตายแล้ว
จริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ลูกค้าน่ะ เอาเอาไว้หมดแล้ว เหลือแค่นี้ค่ะ เหลือแค่นี้แล้วค่ะ
<laughs>
ลูกค้าเอาก็เลยต้องขนลงรถ
เขาเขาจะเป็นหัวหน้าแก๊งแพ็คหลังแอ่น <laughs> เขาเลยอาทิตย์นี้ก็ต้องทำยอด
<laughs> ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะไปแล้วค่ะสองกระถางนะคะสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้
หน้าได้ค่ะ
เสน่ห์จันนาคค่ะ
มาค่ะเริ่มที่กันที่เสน่ห์จันนาคนะคะต้นนี้ค่ะพี่อ้อม
สองร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ
สองร้อยห้าสิบรวมส่งกันไปเลยจ้า
ใครที่รออยู่นะคะ ที่พลาดไม่ได้ค่ะที่แล้วนะ ทักมาเลยรีบเลยนะคะ
ค่ะอันนี้ให้แล้ว
ถ้าครูป้อมมาบอกไว้เลยนะ ไม่เหลือ บอกไว้เลย
<laughs> จริง
<laughs> ไม่เหลือนะคะ
จริงเพราะว่าวันนี้วันนี้คือตอนน้องเจไลฟ์เกือบเกือบร้อย
ไม่เหลือจริงๆ ใครคาสายได้ทักมาเลยนะคะ
นะ ค่ะ
ครูป้อมมาคือหมดจริงๆ ไม่ทันใครช้าอด
อ่าจริงๆค่ะอ่าดูค่ะ
เสน่ห์จันขาวค่ะ
เสน่ห์จันขาว
สองร้อยห้าสิบค่ะ
อุ้ยพี่อ้อม
สองร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้ไม่
ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
ไม่รอดไม่รอด
พร้อมส่งนะคะ พร้อมส่ง
ไม่รอดดามหลังไว้เลยไม่รอดสาม
<laughs> พร้อมส่งค่ะ
สองร้อยห้าสิบรีบโทรเดี๋ยวนี้
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะครับ รีบโทรเดี๋ยวนี้
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ พุทธซ้อนด่าง
โอ้โหรีบโทรเดี๋ยวนี้
ดอกเขาก็จะด่างนะคะ เดี๋ยวหาดอกก่อนนะ อ๋อ ตอนนี้ไม่มีดอกค่ะ แต่ดอกเขาจะด่างนะคะ พุทธซ้อนด่างเนี่ย
เท่าไหร่นะ
นะ ห้าสิบบาท
โอ้ย
ห้าสิบบาทค่ะ
พี่อ้อมพี่อ้อมเตรียมไอ้นี่ด้วยนะ
ประกายดาวต้นนี้ติดจองไปแล้วนะคะ
อันนี้ติดจองแล้วเหรอ
ต้นนั้นก็ติดจองค่ะ สกายแพนจองไปหมดแล้วค่ะ
โอ้โหตายแล้ว
ตอนนี้ประกายดาวหมดแล้วนะคะ
ตายแล้วครูพี่ฝ้าย
อ๋อเหลือต้นนี้เหลือต้นนี้ เหลือด่างน้อยแต่ด่างนะ
โอเค
ด่างน้อยแต่ด่างนะ ประกายดาวนะคะสองร้อยบาทค่ะ
นี่นะคะ อ่า
เอาไปสองร้อยบาทนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะ นี่
นะ
เดลีโดมิโน
โดมิโนค่ะหุยสวย่อ่ะ
ดางๆยับยับใบไกลๆ
พี่อ้อมฟอร์มสวยมากเลยอ่ะ
สวยนะคะ
ฟอร์มสวย
สวย
สวยทั้งคู่เลย
ร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ
<laughs> พี่พี่จะรีบไปไหน
อยากจะบอกว่าร้อยเก้าสิบอ่ะ บอกจะอยากจะบอกว่าร้อยเก้าสิบแต่ทำไมปากมันบอกว่าร้อยห้าสิบนะ
โอ้ยตายแล้ว
อ่ะบอกแล้วก็บอกเลยค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะฟอร์มนี้ปกติเราจะเห็นราคากันอยู่ประมาณสามร้อย
สามร้อยกว่าเนาะ
สามร้อยกว่านะคะป้อมทำราคาต้นไม้มาป้อมจะรู้อยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้พี่อ้อมให้ราคาพิเศษนะคะเฉพาะวันนี้เท่านั้นรีบโทร
ใช่ค่ะ
นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้น
ร้อยห้าสิบนะคะ มีทั้งหมดห้ากระถางนะคะ
โอ้ยคุณพี่อย่างเลิศเลย
ห้ากระถางนะคะ ครูครูป้อมซูมให้พี่หน่อย
โอ้ย เอฟคาไลได้ไหมคะ
คือจริงๆแล้วพี่อะตามหาโดมิโนนานแล้วนะพี่มีจักรพรรดิแล้วก็มีเดลิธรรมดาเนาะ
ค่ะ
เนี่ยพี่เจอโดมิโนพี่ก็เลยอยากเอามาฝากนะคะท่านผู้ชมทุกคนนะคะ
นะคะ นี่ค่ะ
ใครเร็วใครได้นะคะห้ากระถางนี้อยู่ไม่นานนะคะขอบอก
โอเคค่ะพี่ ฟอร์มสวยจริง
บอกพี่จะเร็วไปไหน
พี่จะ <laughs> พี่จะฝ่าวเทะคอยดูประทัน
หินอ่อนค่ะหินอ่อน
อันนี้กวักด่างหินอ่อน กวักกวักใบโพด่างหินอ่อน
กบใบโพด่างหินอ่อนปกติพี่ขายอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบถึงห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ
ค่ะ
วันนี้เอาไป
นี่นะคะ
สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ
<laughs> กรีดอะอยากกรีดกรีดได้ไหม
สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
กรีดได้ไหม เขาจะเอาเรามาคว้างหัวป่ะไหม
เอามาให้ท่านผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ยที่จัดราคานี้ให้เนี่ย
อ่ะ อุ้ยสามร้อยห้าสิบ
เพราะรักนะคะเพราะรักนะคะ
สามร้อยห้าสิบไม่มีเสียงจะกรีดอ่ะเอา
อืมโอ้ยสามกระถางค่ะสามกระถาง
อุ้ยสามกระถาง
สามกระถางนะคะด่างหิน
นี่
แนะนำเลยครับนี่หูใหญ่มากนะ
อ่อนนะ
โอ้ย
ลายจัดๆนะ
อืม
ใคร F คาไลท์บอกเลยมีของแถมให้จะบอกนะ
<laughs> ใช่เลยใช่เลย
ใคร F คาไลท์ใคร F คาไลท์เดี๋ยวหาของแถมให้เลย
เอาเสน่ห์จันขาวก่อนค่ะ
เสน่ห์จันจันนึงจัน
เป็นเงินเป็นเงิน
เออจันเงินจันเงิน
เงินไม่ใช่เหรอพี่ จันเงิน
กระถางละร้อยค่ะ
จันเงินกระถางละร้อย
กระถางละร้อยนะคะสามกระถางนะคะ
อุ้ยตา ย
มีสามกระถางนะ
จันเงินกระถางละร้อยค่ะ นี่นะคะ
กวักใบโพด่างครีม
ดังครีมค่ะคุณพี่
ด่างครีมปกติอยู่สองพันสองนะคะ
ใช่
วันนี้เอาไปเลยพันห้า
อุ้ย
พี่พี่แบบพี่ใจดีมากวันนี้พี่ใจดีมาก
อุ้ย พี่
เพราะพี่อะ
พี่ร้อนแหละดูทรง
<laughs> พี่ร้อนใช่ไหม
<laughs> พี่เขาร้อนน่ะ
เออ
ให้ไวนะ พอแบบ
พันห้านะคะ
พอพี่เขาเย็นแล้วราคามันดีดกลับนะคะ
คืออยากให้นะคะเนี่ยคืออยากให้ราคานี้
อ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ
เอ้ยพี่พี่ซื้อมาถือมาสองกระถางนะ
หรอเอาอยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหนอีกคนอันนึงอ่ะอันมันจะมีอันนั้นนี่ไง
พี่อ้อม
<laughs> นี่
อ่า อันนี้
เอาไปเก้าร้อยบาท
อ๋อ อันนี้เก้าร้อย
ค่ะ
อ่า อันนี้จากพันเก้าเหลือพันห้า
พันห้า
เออ นะ อันนี้พันห้า โอเคนะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
อันนี้นะคะกวักใบโพด่างเหลือง
กวักใบโพด่างเหลืองค่ะ
เหลืองจริงๆค่ะเหลืองทองเลยนะนี่นะ
เหลืองเหลืองค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้เอาไปหกร้อยห้าสิบพอ
หกร้อยห้าสิบท่านผู้ชม
หกร้อยห้าสิบนะคะ
นะคะ นี่
สวยทั้งตัว
อุ้ยสวยเนาะ
อันนี้ อันนี้เอาไปเจ็ดร้อยดีกว่า
ขออนุญาตจับใบนิดนึง เออนี่นะ
<laughs>
จับให้เด้ง เด้งโชว์เขาหน่อยลูกเออ
เจ็ดร้อยบาทค่ะ
อันนี้เจ็ดร้อย
ใช่ค่ะ
นะ
เพราะต้นใหญ่กว่านะต้นเขาใหญ่กว่า
พี่อ้อมโดมิโน่นี้อีกสามกระถางอะพี่อ้อมให้ราคาเท่าไหร่
กันเลยครับ
สามกระถางเท่ากันนะคะรวมทั้งหมดห้ากระถางนะคะ
กระถางทั้งหมดนะครับวันนี้
ร้อยห้าสิบ
ใช่พี่ไปเจอของดีไหมคะพี่เลยอยากเอามา
โอ้ยน่ารั
มาฝากท่านผู้ชม
ก
จริงๆพี่ตามหามานานแล้วเชื่อไหมพี่เพิ่งเจอเนื้อคู่
โอ้ย อันนี้ลายดี
<laughs> จริงๆคือที่อื่นไม่มีหรอกค่ะราคานี้สามร้อยกว่าสามร้อยกว่าจริง
อุ้ย อันนี้ลายดี อันนี้โฟมเอานี่สองต้น ทุกคนอันนี้มันสองต้น แล้วพี่อ้อม
ทุกทุกคนถ้ารู้จักเอ่อเดลีโดมิโนนะมันจะมันจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะส่วนมากจะจักรพรรดิ้นะ
ให้ร้อยห้าสิบอ่ะ โอ อุ้ยงามแต่
จักรพรรดิ อืม
อืออุ้ยกวักดำ
แล้วก็ กวักมรกต
คือแน่นแท้
กวักมรกต
กอแน่นมากเลยอ่ะ
ด่างดำกระถางเนี้ย สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ
โอ้
รวมส่งให้นะคะ
มีอีกไหมเนี่ย
จริงๆเมื่อคราวที่แล้วนะมันหมดไปแล้วนะคะคราวที่แล้ว
ใช่ไหมคะ
อันนี้มาใหม่นะคะ
พี่อ้อมมันแน่นมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะมันแน่นแน่นแน่นมาก
อุ๊ยราคาดีมากท่านผู้ชมขาคือ สี่ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
คุณได้แบบฟอร์มสวยไปเลยพี่อ้อมยกหน่อย นางแบบต้องมา น่ะ ดูเห็นไหมสวยจริง
แชะแชะ <laughs> แชะแชะ <laughs> สวยค่ะ
สวยจริงค่ะสวยจริงค่ะ นี่นะคะ
สวย
โอ้
นี่นะคะ
สี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนู้นคุณสกายแพนเขาจองแล้วอ่ะมาอันนี้กัน
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะพญาแย่แย่หรือ
นะคะ ค่ะ
อ่า เทวบุตร
ค่ะ
ต้นนี้นะคะ สายมูเขาจะรู้ว่าให้หวยดีมาก
อ่า
นะคะ ต้นที่บ้านให้หวยถูกสามงวดนะคะ ตายแล้ว <laughs> แห้งตายไปโดยอัตโนมัติแต่ไม่เข้าใจว่าเขาหมดพลังงานไปหรือเปล่า เพราะเขาให้หวยบ่อยมาก
พี่ใช้พลังงานเขาหมด
ใช่
อ่าอันนี้อ่ะ
พี่อ่ะก็ไม่ได้ขอเขานะ พี่เดินไปเจอเฉยๆ ที่ใบเขาเลยเป็นเลขออกมาเลยนะคะ
หรอ อ่า ค่ะ คุณพี่ อันนี้เท่าไหร่คะคุณพี่คะ
อันนี้อันนี้แค่แนะนำนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะโอเค
ค่ะหนึ่งร้อยเป็นต้นไม้ที่พี่แบบ
นะคะ
เชื่อ เชื่อเขาอยู่ต้นเดียวนี่แหละ
อ่า นะคะ เดี๋ยวเราจะ
สำหรับเรื่อง
เข้าไปข้างในกันนะคะ
เอาต้นนี้ก่อน อันนี้
อันนี้
อันนี้กวัก
อันนี้คือ
เอ่อ
มรกตพังงาครับ
มรกตพังงาค่ะ
นะเสน่ห์จันทร์มรกตพังงาค่ะ
ค่ะ เสน่ห์จันทร์มรกตพังงา
ตัวหายากเลยนะ
อืม
ปกติจะปล่อยอยู่ที่ห้าร้อยนะคะแต่วันนี้ไปสามร้อยค่ะ
ค่ะ หุยราคาดีดีอ่ะ
เอามาแบ่งปันนะคะ
หุยสำลิดสำลิดหุยหุย <laughs> หุยตื่นเต้นอ่ะ
สำริดค่ะ เหลือกระถางเดียวนะคะ จริงๆมีหลายกระถางมาก
ใช่ครับไหลเมื่อวานนี้ออกหมดเลย
มี
อ่าเขาจองหมดเลยค่ะ
อันนี้ออกแล้วเหรอ
ยังยัง
อันนี้
เดี๋ยวกระถางเดียว
ครับเหลือบ้านพี่
ยังนะ
นี่ค่ะเหลือกระถางเดียวนี่
ต้นเดียวครับ
จริงๆ
How much
เก้าร้อยบาทค่ะ
อุ้ยราคาอย่างดีอุ้ยราคาดีมากค่ะท่านผู้ชมค่ะราคาสุดคุ้มจริงๆค่ะต้นนี้นะคะ
เก้าร้อยค่ะเก้าร้อยค่ะ ค่ะ
ปกติต้นนี้นะคะ ในกลุ่มประมาณพันกว่า
ค่ะพันห้า
พันห้าค่ะพันห้าไม่ขาดค่ะ
พันห้าครับ
อันนี้พี่อ้อมให้เก้าร้อย
ค่ะ อ่าค่ะ
นะคะ โอ
สตาร์ไลท์ค่ะ
้สตาร์ไลท์ค่ะ ซิงโกเนียมค่ะ
สตาร์ไลท์งานใบไผ่ซิงโกเนียมอ่าเขาจะออกทางใบไผ่นะคะ
อื ม งามแต่แต่เจ้านะจ๊ะ
สวยด่างสวยอ่ะ
เออ
น่ารัก เอาไปใส่กระถางน่ารักน่ารักนะ
งามขนาด
ตั้งโต๊ะนะ
โอ้ งาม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 ราคาจ้ะราคา
ร้อยห้าสิบค่ะ
อุ้ย
กระถางละร้อยห้าสิบนะคะ
รอ อ่า
วันนี้บอกเลยว่าตั้งใจมาแบ่งปันมาก
ร้อน ร้อนร้อน
ร้อนครับหิวช่วงนี้
ๆ <laughs> บูบบูบวับวับ
นะนี่นี่
เฮ้ยใบ
<laughs>
เป็นจันเงินนะ
ทองป่ะเดี๋ยวใบทองเปล่า
นะ
นี่เป็นจันเงินอีกนะครับสำหรับเนี้ยนะครับหนึ่งร้อยเหมือนกันนะ
นี่นะคะ โอ้จันเงิน
อ่ะใครเลือกก่อนได้ใหญ่ก่อนนะคะ
อุ้ยจันเงินเยอะ จันเงิน
จันเงินใครได้ก่อนบอกเลยว่าได้ใหญ่ๆก่อนนะคะ
นะ อ่า นะคะ จันเงินนะคะ อันนี้อะไรคะ
นี่กวักใบโพด่างเหลืองค่ะ
ดังเหลืองค่ะ ดังเหลือง
คือราคาต้นใหญ่บางคนบอกว่าลูกค้าบางคนบอกว่าแพงก็เอาเล็กๆไปเลี้ยงนะคะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทค่ะ
นะคะ อุ้ยน่ารัก
สามร้อยบาทนะคะ
แม่ค้าน่ารักจริงๆนะคะ
อืม
ไม่เชื่อลอง ไม่เชื่อลองกด subscribe ช่องเขาจะเห็นความน่ารักของเขาค่ะ
<laughs> ใช่ไปไปกดนะคะ ไปกดนะ
<laughs> เออนะ
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งค่ะ
เออ อุ้ยลืมพกกระดิ่งค่ะ
กระดิ่งไว้ไหนคุณ
โอ้เหล่ไปแล้วลืมหยิบ
โอ้ย
<laughs> อันนี้ค่ะพี่
อันนี้อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้อะไรเอ่ยพัตตาส
พาสตาซินัม
พัส
พาสตา
นาม
พัสนัมพัส
ซินัม silver
ค่ะ
อ่า
หน้าเงินเงินแบบนี้เลย
หน้าเขาจะไปคล้าย Silver Crown นะคะ
อ่า
นี่จุดเด่นของเขาอยู่ที่ใบเป็นสีเงินนะคะหน้าเป็นสีเงินแบบนี้นะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
งามๆแบบนี้น้องมีค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย
งามๆแบบนี้ ปกติอะเคยปล่อยร้อยห้าสิบนะคะ แต่วันนี้เอาไปร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
อุ้ยจริงดิ
คือพี่อ้อมคิดว่าไม่มีใครกล้าซื้อต้นเดียวแน่นอน
สามต้นเลยอะ เออ
จริงๆ อย่างน้อยๆสองต้นขึ้นไป
ทุกคนค่ะ วันนี้ราคาราคาสุดคุ้มมากๆเลยต้นไม้ราคาวันนี้
ค่ะทุกคน จริงๆค่ะ ค่าส่งก็ไม่คิดนะคะ
โอ้โหอันนี้
ไม่คิดนะ
พี่มันจะใหญ่ไปไหนเนี่ย
อุ้ยเศรษฐีแก้มปอง
โอ้โหการป้อง
ก้านปอง เห็นไหมคะ มองเห็นไหมกล้อง
เดี๋ยวก่อนนะ หาแสงให้ก่อนหาแสงให้นางแบบ เพราะว่าอยู่ข้างหน้าแล้วแสงมันบังไง
เห็นไหมเห็นไหม
พอแล้วเนี่ยสวย
เอาละ สวยแล้วใช่ไหม
<laughs> สวยแล้ว
โอเค
สวยแล้วเนี่ยดูสิ
ไม่รู้ออร่ามันมาจากไหน
มันมาจากสีเสื้อ
อ๋อ
แล้วก็ความร้อนในตัวของแม่ค้าด้วย
ใช
hot
่
I'm so hot
โอ้ไฟแรงมากเลยค่ะแม่ค้าวันนี้
<laughs> นะ วันนี้วันนี้คือตัวนี้เท่าไหร่คุณพี่กระถางเบิ่มเบิ่ม
เศรษฐีแก้มป่อง
เท่าไหร่
ก้านป่องต้นนี้หกร้อยบาทรวมส่งค่ะ
หกร้อยบาทอุ้ยพี่อ้อมจริงเหรอ
ปกติเขาขายกันอยู่พันสองพันพันขึ้นนะคะ
พี่ เดี๋ยวหกร้อยจริงเหรอ
ใช่ค่ะ แบ่งปันค่ะ
ป้อม ป้อมจะบอกว่ามันคุ้มมากราคานี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าฟอร์มนี้ ป้อมเคยซื้ออยู่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท
ถ้าใครรู้ราคาต้นไม้จะรู้เลยว่าพี่อ้อมไม่ได้ขายแพงเลย อยากเอามาแบ่งปันจริงๆ
นะ อันนี้คุ้มมาก หกร้อยเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
หกร้อยเท่าไหร่นะ
หกร้อยถ้วนเลยค่ะ
อุ้ยจริงดิ
พร้อมส่งให้เลยค่ะ
อุ้ยจริงดิ ตื่นเต้นว่ะ <laughs> สั่นละสิสั่นละสิ
ใครอยากเป็นเศรษฐีนะคะ ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้
ขอเองได้ไหม <laughs> อันนี้นะคะ สุดคุ้มจริงๆนะคะ หกร้อยถ้วนนะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี ถามแล้วบอก
โอ้ยสุด
อ่ะ
เคบับมายังเคบับมายัง
ยอดอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเยือนเดี๋ยวไปเยือนเทพไม่ดังเฮ้ยตอนนี้เสน่ห์จันทร์มันต้องเป็นของจักราชไม่ใช่หรอ
ไม่ยั้งเลยอ่ะ ไม่ เอาเอาเฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ย เรียวๆเลยเหรอ <laughs> อันนี้ของฉัน
อันนี้นี้นะคะ
นะคะ
ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
อ่า
เทพไม้ด่างบอกว่าเมื่อวานเนี่ยจัดโปรให้ห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ
ใครไม่ทันวันนี้เปลี่ยนใจค่ะหกร้อยเก้าสิบค่ะ
หกร้อยเก้าสิบนะคะ
กระถางนี้บอกเลยว่าย่อมย่อมต้องหนึ่งพันนะคะ
แต่ว่าดูนะ
โอ้
ย่อมย่อมต้องหนึ่งพันนะ
ต้องหลักพันนะ
จริง
เพราะว่า
อันนี้ให้หกร้อยเก้าสิบใช่ไหม
อืม
ใช่ครับจัดส่ง่ให้ฟรี
ค่ะใช หกร้อยเก้าสิบส่งให้ฟรีค่ะ
โห
เห็นไหมคะกระถางเล็กๆที่เคยเอามาขายเกือบพันแล้วนะคะ
ใช่ ก็เป็นเกือบพันนะ
ค่ะใช่
ใช่อันนี้หกร้อยเก้าสิบ
อันนี้คืออยากให้จริงๆนะคะ อยากให้จริงๆ
อุ้ยเลิศอ่ะคุณพี่
รู้สึกว่าจะมีทักมากลางสายแล้วต้นหนึ่ง
นะ สุดยอดเลยเพราะว่า
ตอบแชทไม่ทันค่ะบอกงี้
ตอนนี้เราจะไม่ออกจากไลฟ์นะคะ เราจะไลฟ์ยาวๆนะคะ เราจะไลฟ์ยาวๆนะคะ ตอนนี้ก็คือ
อาโยนให้เทพไม้ด่างต่อเลยนะคะ
ค่ะ ติดตามพี่อ้อมได้ที่ไหน
ช่องจักราดการ์เด้นนะคะ ทั้งใน YouTube แล้วก็ในเพจนะคะเบอร์โทรนะคะ
อ่า
ศูนย์ หก สาม หก สาม เก้า เก้า เจ็ด สาม แปด แอดไลน์มาได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ไปช้อปปิ้งกับพี่อ้อมกันนะคะ ที่ช่องนะคะ
ค่
อ่
อ่าครับอันนี้
ะ
า
อันนี้ก็ไปช้อปปิ้งกับคุณอ้อมได้เลยนะครับแต่วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเราจะจัดโปรให้ว้าวนะ
<laughs> อ่า
สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามเทพไม้ด่างอยู่แล้วเนาะแล้วก็ติดแฟนคลับของป้อมชวนปลูกนะ
ครับผม
วันนี้เปิดหัวกันกับจุ้ง
จุง <laughs> นะ
จุ้งไม้แบบนี้ บอกเลยนะครับเป็นไม้วางข้อซึ่งชำมาลากเดินดีแล้วนะ
ครับผม นะ
วันนี้นะครับเราจะให้ไปในราคาสวยๆแบบนี้ ห้าร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรี
โอ้ห้าร้อยเก้าสิบ
ดูนะครับ ดูความสวยนะ
นี่นะคะ เปิดตัวแรกกับเทพไม้ด่างกันที่กุ้งด่างนะคะกุ้งด่างนะ
นะวันนี้เราจัด ให้
โอเค็
เจ มๆกันนะครับ
นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันกับไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะครับ
นี่นะคะ
ซึ่งอยู่ในกระแสมาก
ครับผม
นั่นก็คือโชคเก้าชั้นด่าง
นี่นะคะ
ต้นนี้ ผมให้ดูลายนะครับ ตอนนี้คือมันด่างสามสี แต่ว่าแม่เขาคือชมพูนะครับมีเชื้อของทับทิมมา
อืม ครับ อ่ะ โอเค
นี่ราคาฟอร์มสวยๆแบบนี้นะครับวันนี้เราจัดโปรเอาไปที่
ครับผม
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมครับ
อ่าตัวนี้นะคะ โชคเก้าชั้นเนาะพี่เทพตัวแรกนะ
ใช่ครับใช่ครับสวย
ตัวแรกนะ มีหลายตัวนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้อมจะค่อยๆถ่ายให้ดูนะ
มี
อันนี้อุ้ยมีกรอบพระพรหมด่างด้วยอ่ะ
แล้วก็วันนี้ เราเราจะเน้นเป็นสายมงคลก่อนนะครับ
อ่า
ตัวนี้คือ
นะคะ
เศรษฐีเงินหนานะครับซึ่ง
อ่าเดี๋ยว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  เอากุ้งด่างให้เนียบหน่อย เอากุ้งด่างให้เนียบหน่อย
อ่าปิด
ขอบคุณครับเนียบโอ้ยตบมือให้น้องเนียบหน่อย
ปิด ครับ
ทุกคนในไลฟ์ <laughs> เนียบเนียบนะคะเปิดบินนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
เปิดบินให้พี่เทพแล้วนะคะ
วันนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าเป็นไม้ที่หายาก
เชิญค่ะ ครับ
ถ้าเราเราอยู่ในตลาดต้นไม้เราจะรู้เลยว่าตัวนี้ไม่ค่อยมีใครเอาออกมา
ครับนี่ครับ
ผมให้ดูลายนะ ผมให้ดูลายก่อนนะครับนั่น่คือเศรษฐีเงินหนานะครับ
นี
เป็น อ่า น่าจะใบยาวนะ แต่ด่างอย่างนี้นะด่างดีทุกใบนะ
อืม อุ้ยนะพี่เทพด่างดีพี่เทพพี่เทพลงมาพี่เทพลงมาด้านล่าง เอ
นี่นะครับ
อ
ด่างดีๆแบบนี้เลยนะ ต้องบอกก่อนน้องมีตำหนินิดนึงตรงนี้
นะคะ ตรงนี้นิดนึง
แต่ว่าไม่มีผลนะครับ กับการเจริญเติบโตแน่นอน
ต้นนี้สวย
ไม้แข็งแรงแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะขายงานคุณภาพนะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับ วันนี้เราเปิดกันเบาๆครับ
เปิดราคามาเลยค่ะลูกพี่
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท จัดส่งฟรีแบบตะกร้านะครับ
กริ๊ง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 พันหกร้อยเก้าสิบอุ้ยแต่สวยจริง สวยจริง
กับไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะครับ ใน เอ่อ เป็น เป็นแบบ
นี่นะคะ
เอ่อ
กวักพระพรหมด่าง
ใช่ครับเป็นไม้สายมูแบบชั้นครูเลยนะตัวเนี้ย
นะ
เป็นไม้สามใบฟอร์มดีๆแบบนี้นะครับ
สวยจัง
วันนี้นะครับจัดโปรกันที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท
อ่า
จัดส่งฟรีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ดูลายนะครับว่าด่างทุกใบนะคร
โอเค โอัเคนะคะ
บ อ่า เดี๋ยวเรา
อ๋อเนียบเนียบเอฟบอลกระดาษด่างพี่เทพแล้วนะคะ กลางกลางวันเนาะ ช่วงกลางวันเนาะ เนียบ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 เอง
อันนี้เป็นอี
อ่าเดี๋ยว
พี นะครับอี
อีพีนะคะ
พี Marble นะครับ แบบโอ้โหกี่ช่อเนี่ย เยอะมากวันนี้เอาไปที่ หนึ่งร้อยเก้า
อุ้ยสามต้น
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีครับ
อุ้ยจริงดิ <laughs>
จริงครับวันนี้ บอกเลยว่าโหเป็นโอกาสดีมากครับ
อ่าพี่เทพถือนะ เดี๋ยวกลัวหล่น โอเค
เพราะว่าป้อมชวนปลูกไม่มานานครับคิดถึง
ใช่ เรางานเยอะไง เราก็เคลียร์งานให้พวกคุณนั่นแหละ
ตัวนี้นะครับคือบอนนาไทยนะครับ
<laughs> บรรณาไทย
ชื่อเขาคือบ่อพิษณุโลก
ค่ะ
อ่าความด่างฮาร์ปอย่างนี้เลยนะความสวยนะ
อ่า
วันนี้จัดโปรเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ส่งฟรี
โอ้โห
โอ้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ส่งฟรีนะจ๊ะ
ป่าเทพเองครับ <laughs> ป่าเทพเอง <laughs>
ส่งฟรีนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า โอ้ยสำหรับอดีตไม้เทพเป็นไม้มงคลเงินไหลมาเทมา
นะ นะ
ด่างเหลืองแบบนี้
นะสวยสวย
วันนี้เอาไปที่
น้องสวยนะเนี่ย
หนึ่ง ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ
โอ้ โหราคาดีดี
อ่านี่นะ
ราคาดีดีอ่าร้อยห้าสิบค่ะพี่เทพ
สวยๆ น่าจะน่าจะสองต้นเหมือนกัน
ครับนี่นะคะ
แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับขออนุญาตเป็น
ฟิโล
ออกมาเป็นฟิโลหูช้างนะครับมีสองไซส์นะ
ฟิโลหูช้าง ครับผม ครับ
เป็น สวยๆกันแบบนี้นะครับ
นี่นะคะนี่นะคะอ่า
สำหรับต้นนี้นะครับมายอดอย่างนี้ลายดีๆแบบนี้วันนี้นะครับใบใหม่นะ
ค่ะนี่นะคะ
อ่าเอาไปที่ แปดร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรี
อ่านี่นะคะอันนี้แปดร้อยเก้าสิบเนาะพี่เทพเนาะ
อ่าครับ
นี่นะคะต้นนี้นะคะแปดร้อยเก้าสิบนะคะ เอออ่ะอีกต้นหนึ่งลูกพี่
ฮะ
อีกต้นหนึ่งมา
เอออีกต้นหนึ่งเดี๋ยวอันนี้คือเป็น
อ่าพี่เทพถือเลยพี่เทพถือเลย
เป็นไม้สามใบนะครับ
ยอดมาแล้วยอดมาแล้วด้วย
ให้ดูลายละนี่นะครับนี่คือใบล่าสุดที่เพิ่งกลางนะ
นะคะ นี่นะคะ
นี่คือหลอดใหม่นะครับ
นี่หลอดใหม่จ้ะ
ไม้จะสวยขึ้นทุกใบนะครับ วันนี้ก็เอาไปที่ราคาแปดร้อยเก้าสิบบาท
จริงอืม โอ้โหราคาดีมาก
จัดส่งฟรีเหมือนกันนะครับ
ราคาดีมากนะ
อ่าก็จะภูมิใจอยากนำเสนอต้นนี้มากบอกเลยว่าเป็นต้นที่แบบ
อุ้ยงาม
หยกสยามนะครับ
ใช
ด่างสวยๆแบบนี้นะครับวันนี้เราจัดโปร้โมชั่นกันที่ราคา
่ โอ
หกร้อยเก้าสิบบาทผมจัดส่งให้ฟรีเหมือนกันนะ
สวยมากท่านผู้ชม สวยละลาย <laughs> ดูดิ
นะผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้จัดของเด็ดๆออกมาต้อนรับนะครับ เอฟ ซี ของป้อมชวนปลูกเนาะ
<coughs> อื้อหือเท่าไหร่นะพี่เอาใหม่เท่าไหร่นะ
ก็โชค เอ่อหกร้อยเก้าสิบบาทครับ
หกร้อยเก้าสิบโอ
หกร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะ
้ ฟรีด้วยใช่ไหมสัตว์ส่ง
สำหรับโชคเก้าชั้นนะครับตัวนี้น่าจะเป็นลูกไม้เมล็ดที่ผสมน่าจะผสมข้ามไปหาบัลลังก์เจ้าสัวมา
ครับ ขอบบิดนะคะขอบจะบิดบิดนะคะท่านผู้ชมอันนี้นะคะ
แล้วดู ใช่ครับดูจากก้านดูจากลักษณะใบนะครับน่าจะ
อ่า
น่าจะข้ามสายพันธุ์ไปแล้วแต่ความสวยนะครับนี่นะครับ
นี่นะคะ
นี่นะวันนี้จัดโปรกันไปในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
อ
ผมจัดส่งฟืรีเหมือนเดิมนะ
ม อืมนี่นะคะเป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นยังไงเป็นยังไง กรี๊ดนะครับต้องกรี๊ดนะ สำหรับนี่นะครับโชคเก้าชั้นฟอร์ม
<laughs> อ่าอันนี้ค่ะนี่นะคะพี่เทพ
สวยๆนะ ตัวนี้คือเปิดเปิดเริ่มเปิดชมพูแล้วนะ
อืม
แล้วตัวนี้เริ่มด่างจัดๆขึ้นมาแล้วนะครับวันนี้เอาไปในราคา
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรี
โอเคโอ้โห
ผมย้ำเลยนะครับว่าผมจัดส่งฟรีทุกกระถางนะครับราคานะ
ครั บ <laughs>
อ่าแล้วก็เริ่มมาต่อกันที่เป็นบอนกระดาษลายดีๆนะครับเป็นไม้ที่แบบ
นะบอลกระดาษนะคะ
ไม้ที่คัดลายมาแล้วนะ
นี่นะคะ
สวยๆแบบนี้นะครับสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากได้ไปปลูกประดับสวนนะครับอยู่ที่ หนึ่งกระถางสองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะ
อื มค่ะ
แต่ถ้าเอฟ สองกระถางนะครับเอาไปที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีไปเลย
ครับผมนี่นะคะบอลกระดาษด่าง
นี่นะครับมีมาแบ่งสี่กระถางนะครับตอนนี้จากกับยี่สิบกระถางเหลือแค่นี้นะ
นะโอเค ค่ะ
อ่า แล้วก็จะมาต่อกันที่
หูช้างด่างเหลืองค่ะ
หูช้างด่างเหลืองนะครับ ก็คือ
นี่ค่ะ
เป็นกะเป็นไม้คัดลายมานะ เป็นไม้หน่อ
อืมหูช้างด่างเหลือง
หนึ่งกระถางนะครับวันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรี
โอ
สำห้รับพ่อจ๋าแม่จ๋านะครับที่ เอฟ สองกระถางนะครับ
ค่ะ
เอาไปที่ แปดร้อย ผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ
อ่า
ก็ตกต้นละสามร้อยประมาณสามร้อยนิดๆมีมาแบ่งวันนี้นะครับ
ค่ะพี่อืม
แค่สามกระถางนี้เท่านั้นนะ
มีสามกระถางเนาะมีสามกระถางนะคะ ท่านผู้ชมดูลายก่อนนะคะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ
คือลายลายแบบไม้ประกวดเลยนะครับ
อ่า นะคะ
แล้วก็มาปิดท้ายกันนะครับ กับไม้มงคลอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือเสน่ห์จันทองหรือพัดโบกทองนะครับกอแน่นๆอย่างนี้
อ่า ค่ะ นี่นะคะ
ไม่รู้ว่ามีกี่ต้นนะครับ เดี๋ยวไปนับเอา เอาไปที่ สามร้อยห้าสิบบาท
นับ
จัดส่งฟรี
นับบ่ถ้วน <laughs> เท่าไหร่นะ
มันเยอะจริงๆครับ สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีไปเลย
สามร้อยห้าสิบ อ่ากอแน่นๆเลยค่ะ
อ่าครับสำหรับวันนี้จัด
กอแน่นๆเลยเนาะพี่เนาะ
แจ่มๆให้กับเอฟซี
โอ้โห
ของป้อมชวนปลูกกันไปเลยนะ
อ่า นี่ก็จะเป็นแบบโซนของพี่เทพไม้ด่างนะคะ
อ่าครับ ก็จะเป็นไม้มงคลด่างๆสวยๆวันนี้โปรราคาดีๆนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ติดตามพี่เทพได้ที่ช่อง
สามารถติดตามนะครับได้ช่องเทพไม้ด่าง Channel นะครับ แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ เทพไม้ด่างเหมือนกันนะครับ กดติดตามกันไว้เยอะๆนะครับ แล้วเราจะมานำสาระดีๆ
ครับ
ความรู้ดีๆเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ มานำเสนอให้กับ พ่อจ๋าแม่จ๋าพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่ติดตามอัยู่เนาะ
คร บ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่เทพมากเลย
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีป้อง
ครับ